Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะฮะแผ่น fingerboard ที่มาไกลจากประเทศอเมริกานะฮะ จะเป็นยี่ห้ออะไรไปไม่ได้นะฮะ นอกจากยี่ห้อ Chems นั่นเองนะฮะ บอกเลยว่านะฮะร้าน zlaqshop ของเรานะฮะเป็นร้านแรกและร้านเดียวนะฮะที่นำเข้ายี่ห้อ Chems นะฮะ โอ้โห มีความรู้สึกตื้นตันใจมากนะฮะ กว่าจะได้แผ่นชิ้นนี้นะฮะ โอ้โห เรานะเฝ้ารอมานานมากนะฮะ บอกก่อนเลยว่านะฮะยี่ห้อ Chems นะฮะเป็นยี่ห้อจากประเทศอเมริกานะฮะ และได้เคยลงในนิตยสารนะ แล้วก็ ในเว็บไซต์ของ Fingerboard TV นะฮะ แล้วก็ลง YouTube ของ Fingerboard TV ด้วยนะฮะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะว่า Fingerboard TV นะฮะเป็นเว็บไซต์เป็นบริษัทที่ถ้าแผ่นไหนเจ๋ง truck ไหนเจ๋งล้อไหนเจ๋งจริง เขาจะเอามาลงในเว็บไซต์ของเขา ซึ่ง Chems นะฮะก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ได้ลงใน Fingerboard TV โอ้โห บอกแล้วว่าร้าน zlaqshop ของเรานะฮะต้องเอาไอเดีย item เจ๋งๆ มาลงร้านเท่านั้นของเราต้องดีจริงๆ ถึงจะเอามาลงสำหรับนะฮะลายที่วันนี้นะฮะบิมจะเอามา unboxing นะฮะนี่ฮะนี่ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นลายโปรโมทของทางร้าน Chems นะฮะเพราะว่าอันนี้นะเป็นฟามิงโก้นะฮะฟามิงโก้เนี่ยเป็นคนอเมริกาท่านหนึ่งนะฮะที่ได้นะฮะเป็นคนคิดค้นนะฮะคิดค้นเกี่ยวกับลายฟามิงโก้นะฮะแล้วเขาก็ใช้ชื่อ Instagram ว่าฟามิงโก้นะอ่ะอันเนี้ยไปติดตามกันได้นะอ่ะเขาใช้แผ่นของ Chems ที่เป็นลายฟามิงโก้คือจะบอกว่าลายเนี้ยคือมันอาจจะดูแบบไม่ได้น่ารัก และก็ไม่ได้โหดร้าย เพราะว่าสีชมพูเนี่ยมันน่ารัก แต่ฟามิงโก้จะออกแนวเหมือนแบบ skull face นิดนึงนะฮะ แต่บิมบอกเลยว่ากราฟิกดีมากนะฮะ และวัตถุดิบในการใช้ของเขา shape ของเขาเนี่ยโหบิมบอกแล้ว บิมเห็นมาแล้ว คือมันดีจริงๆนะฮะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรานะไปแกะกันเลยดีกว่านะฮะ Let's see. นี่นะฮะก็จะเป็นหน้าตาของแพ็กเกจยี่ห้อ Chems นะฮะ ก็จะเป็นซองพลาสติกซิปล็อกแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ มีความตื่นเต้นมากเอาจริง เพราะว่าแบบบีมอะคือเห็นแผ่นตัวนี้ออกมาแล้วคืออยากได้มากๆนะฮะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เล่นและก็ได้สนุกเหมือนกันนะฮะ นี่ นะเราแกะ ก่อน จะบอกว่าร้านนี้ดีนะ ได้ grip tape มาถึง2แผ่นเลยทีเดียว ไม่ต้องซื้อใหม่ แล้ว grip tape เขาอะจะบอกว่าดีมาก ดูดิ อย่างบางอะปกติแล้วพวก grip tape พวกเนี้ยจะชอบให้แบบ หนา แต่อันเนี้ยคือบางมากๆเลยนะ เนื้อแอบคล้ายๆกับ Black River ตัวกล่องสีขาวสลิมเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็นี่ฮะ อุ๊ย เป็นสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ Chems แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆเหมือนชื่อที่เขา collab ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ สติกเกอร์น่ารักมากนะฮะ นี่นะฮะ แผ่นตัวนี้นะฮะจะเป็นไซส์นะฮะ 33.5 นะฮะที่ร้านบีมในตอนนี้นะฮะมาไซส์เดียวลงไซส์เดียวนะฮะไซส์ 3.5 ก็เป็นไซส์มาตรฐานที่บีมว่าหลายๆคนเขาก็เล่นกันนะฮะปกติคนก็จะเล่นอยู่ที่ 32จนถึง 34 เนาะ อันนี้ก็อยู่ประมาณตรงกลางนะฮะถามว่าแผ่นนี้ใส่กับ truck อะไรได้บ้างนะฮะใส่กับ truck 32 ได้ใส่กับ truck 34 ได้นะฮะ สำหรับแผ่นนี้โอเคเดี๋ยวเรามาติด lip tape กันก่อน โอ้เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน shape ข้างๆจะบอกว่า เป็น nose กับ tail ที่สูงอยู่นะคือไม่ได้สูงแบบว่า high kick แต่ตัวนี้เป็น medium kick ถ้าใครเล่นแผ่น Berlin Wood อ่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยสูงกว่า Berlin Wood นิดหนึ่งแต่ถ้าใครเคยเห็นบิมรีวิวแผ่น Stax อ่ะ จะเตี้ยกว่า Stax นิดหนึ่งนะฮะ ถ้าวัดจากพื้นนะฮะ จากพื้นนะจากพื้นโต๊ะถึงตรงปลายโน้ตนะอยู่ที่ประมาณ2 เซนได้นะฮะประมาณ2เซนได้ เกือบ2 เซนแหละประมาณนั้นเพราะว่าแผ่นค่อนข้างที่จะ สูงนิดนึงแต่พิมว่าแผ่นเนี่ยสูง nose tail ค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยคือมันจะเล่นง่ายนะฮะจะ flip อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าติดทุกรอบแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาติด lip tape กันดีกว่า อันนี้เก็บก่อน และแล้วตอนนี้นะคะบีมก็ประกอบนะฮะแผ่นของ Chems นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหบีมต้องบอกก่อนเลยว่า lip tape ของเขานะบางมากๆนะคะรู้สึกได้เลยว่าความเหนียวของ lip tape มันต้องมี เพราะว่า lip tape ยิ่ง lip tape บางนะคะก็จะทำให้เรานะเล่นง่ายขึ้นนะไม่ต้องเสียเวลาเล่นนานจะให้ lip tape มันแบบสึกหรอเนาะกว่าจะบางแต่อันนี้คือบางบางมากๆเลยนะฮะ โอเคอันนี้นะเราก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองแบบ ลอง flip ลองอะไรกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้ยแผ่นเล่นง่ายอ่ะเอาจริง เดี๋ยว เฮ้ยแผ่นเล่นง่ายมาก เอาจริง ดีอ่ะ เดี๋ยวขอแบบ นี่ แผ่นเล่นง่ายมากเลยอ่ะ แล้วแบบมีความแบบ มีความบางดีอ่ะ เรารู้สึกว่าแผ่นมันไม่หนานะ แผ่นมันไม่หนาแล้วมันมีความบาง อันนี้อาจจะไม่ชินมือเล็กน้อย เฮ้ยถือว่าโอเคมากๆเลยฮะ แล้วก็เรารู้สึกว่ารูปทรงของเขาอะทำมาดีมากๆนะฮะ คือไม่แบนแล้วก็ แบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่สูงจนเกินไปนะฮะ มีความแบบ พอดีพอดีเลยอะเวลามาประกอบกับแผ่นก็ประกอบกับ truck นะฮะ ก็สวยงามนะฮะ อันนี้บิมก็ใช้ truck 32 นะฮะ ใส่กับ 33.5 ก็นี่จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะพอดีเลยนะฮะ ไม่เหลื่อมแล้วก็ไม่ล้นนะฮะ แล้วก็ไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้เล็กกว่าแผ่นนะฮะ ก็ถือว่า เป็น setup ที่สวยนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากจะประกอบก็ 32 ก็สวยอยู่นะ ถ้า 34 ก็จะวายๆนิดนึง จะใหญ่ๆนิดนึง ก็สร้างความ balance ได้ดีเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปขึ้นกับอุปกรณ์ดูนะฮะว่า จะพิ้วจะสนุกจะดียังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะฮะ ก็สำหรับใครนะฮะที่สนใจนะในแผ่นนะฮะยี่ห้อ Chems นะฮะก็สามารถนะ add ไลน์ด้านล่างนี้นะฮะมาสอบถามได้เลยนะฮะบิมยินดีที่จะตอบทุกท่านนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะของของเรานะมีจำนวนจำกัดจริงๆนะฮะเพราะว่ามาอย่างละลายเท่านั้นเมื่อวานนี้ลงไปก็โซเอากันไปหลายลายแล้วเช่นเดียวกันนะฮะก็สำหรับนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยเนี่ยสำหรับวันนี้นะ Thank you for watching ค่ะ